โอเคนะคะ ระหว่างที่เรารอเพื่อนเข้ามานะคะ เราไปฝึกท่องสูตรคูณกันก่อนดีกว่าค่ะไปกันเลยนะคะ
ค่ะ
เด็กๆท่องไปด้วยนะคะ
เปิดเพลงเลยนะ
อ๋อ เอากัน
5 2 5 6 5 7 5 8 5 9 10 5 6 60
สวัสดีครับ
โอเคนะคะ มาท่องสูตรคูณกันนะคะ นักเรียนต้องฝึกท่องทุกวันนะคะ อ่ะใครท่องได้แล้วบ้างไหนยกมือให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ได้ถึงแม่ไหนกันบ้างคะ12ได้หรือยัง น้องเพลงได้ถึงแม่
9ค่ะ
โอเคเก่งมากค่ะ ใครได้อีกคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝึกทุกวันนะคะ สูตรคูณนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้น้องไม่ต้องเปิดหนังสือตามครูนะคะ ไม่ต้องเปิดหนังสือและไม่ต้องเขียนค่ะ วันนี้ไม่ต้องเขียนแต่ให้หนูตั้งใจเรียนนะคะ ดูในสไลด์ที่คุณครูขึ้นให้หน้าจอ แล้วก็คิดตามไปนะคะ ตั้งใจเรียนตั้งใจตอบคำถามไม่ต้องเขียนอะไรทั้งนั้นนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะก็คือโจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน20นะคะคาบที่แล้วเราเรียนผ่านกันไปแล้วเราได้ทำการนะคะวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแก้โจทย์ปัญหาเรียบร้อยนะคะวันนี้นะคะก็จะมาต่อในเรื่องของโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะคะแต่จะเป็นเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก วันนี้เราจะสร้างโจทย์ปัญหาด้วยตัวเองนะคะคาบที่แล้วเขากำหนดมาให้เราแก้แต่วันนี้เราจะสร้างนะคะ เป็นอย่างไรมาดูค่ะไม่ต้องดูในหนังสือนะคะวันนี้ดูในสไลด์อย่างเดียวดูนะคะ ครูกำหนดให้มานะคะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน20ดูข้อที่1นะคะ สร้างโจทย์ปัญหาจากสิ่งที่กำหนดให้นะคะครูกำหนดแอปเปิลมาให้กับส้มนะคะ
ครูขาหน้าเท่าไรเหรอคะ
ดูว่า ไม่ต้องเปิดหนังสือนะคะดูในสไลด์และตอบคำถามอย่างเดียวนะคะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ หนูดูแล้วก็คิดตามอย่างเดียววันนี้ไม่มีการเขียนนะคะไม่ต้องเปิดหนังสือค่ะหนังสือจะเปิดต่อเมื่อคุณครูบอกว่าให้เปิดได้นะคะถ้าเราพะวงอยู่กับการเขียนการเปิดหนังสือเราก็จะไม่เข้าใจนะคะ
โอเคค่ะ
มาดูค่ะว่าการสร้างโจทย์ปัญหานักเรียนจะสร้างโจทย์ปัญหาได้อย่างไรนะคะดูที่คุณครูกำหนดมาให้ข้อที่1นะคะครูกำหนดเป็นรูปภาพมาให้นะคะจะเป็นภาพแอปเปิลนะคะและก็ส้มนะคะและ ให้เราสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะเราจะมาสร้างพร้อมกันนะคะ นักเรียนคิดตามไปนะคะ ดูว่าแอปเปิลคุณครูกำหนดมาให้กี่ผลคะ นับในสไลด์เลย คุณครูกำหนดแอปเปิลมาให้หนู9ผล และส้ม10ผล ใช่ไหมคะ การบวกเราจะต้องเอาสองภาพ การบวกนะคะเราจะต้องเอาสองภาพนี้มาเป็นอย่างไรคะมารวมกันนะคะการบวกก็คือการเอามารวมกันเอาแอปเปิลกับส้มมารวมกันสร้างได้อย่างไรมาดูนะคะครูจะสร้างว่าครูสมมุติให้ชื่อโต้งนะคะ สมมุติว่าโต้งมีแอปเปิล9ผลเอามาจากภาพเลยนะคะมีส้ม10ผล ต้องมีผลไม้ทั้งหมดกี่ผล คะนี่ครูสร้างขึ้นมานะคะ หรือว่าเราจะสร้างเป็นชื่อของเราเองก็ได้เช่น น้องเบลมีแอปเปิล9ผลมีส้ม10ผลน้องเบลมีผลไม้ทั้งหมดกี่ผลนี่คือการสร้างให้เราสร้างด้วยตัวเองสร้างอย่างไรก็ได้แต่จะต้องมีตัวเลขตามจำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ เมื่อได้โจทย์เสร็จแล้วทำอย่างไรต่อคะ เขียนอะไรคะ ประโยคสัญลักษณ์
เขียนตัวเลขค่ะ
นะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์เขียนอย่างไร มาดูค่ะเขียนได้ว่าเอามาจากโจทย์เลยค่ะ
9 บวก
เอามาจากโจทย์นั่นคือตัวตั้งก็คือ9เอา9การบวกก็คือการมารวมกันใช้เครื่องหมายบวก9บวกกับ10เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม
19 ค่ะ
นะคะ อยู่ที่ประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วอย่าลืมว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ทุกครั้งจะต้องเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมไว้ให้ด้วยนะคะคำตอบที่ได้เท่าไหร่คะ
19ค่ะ
เก่งมากค่ะคำตอบที่ได้ก็คือ19นะคะคำว่าตอบตรงนี้เราจะใช้ตัวเลขไทยนะคะ19อะไรคะผลไม้เรียกเป็น
19 ค่ะ
ผล
19 ผลค่ะ
อย่าลืมใส่ด้วยนะคะคำตอบก็คือ19ผล นะคะนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เป็นรูปภาพ พอจะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ต่อไปนะคะดูต่อดูอย่างตั้งใจนะคะต่อไปโจทย์กำหนดมาให้เราเป็นตัวเลขนะคะก็เหมือนกันค่ะ เป็นตัวเลขเราจะสร้างได้ว่าอย่างไรครูสมมุติให้ว่าชื่อโหน่งบ้างนะคะครูสร้างว่า โหน่งมีดินสอ13แท่งเห็นไหมคะเอามาจากเลข13ข้างบนโหน่งมีดินสอ13แท่ง พี่แบ่งให้อีก3แท่ง โหน่งมีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง คะนี่คือโจทย์ปัญหาการบวกก็คือจะเอา13และ3มาทำการรวมกัน นะคะ
3
เอามาบวกกันนั่นเองนะคะแต่ใช้วิธีการสร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมาก่อน นะคะเมื่อได้โจทย์ปัญหาเรียบร้อยแล้วเราจะไปต่อก็คือการเขียนอะไรคะ
เขียน ประโยคสัญลักษณ์
ใช่ค่ะเราจะไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ในประโยคสัญลักษณ์จะต้องเอาตัวตั้งและตัวบวกมาบวกกันตัวตั้งในที่นี้คือเลขอะไรคะ
13กับ
13ตัวบวกก็คือ
3
3เอามาเลยค่ะ13บวกด้วย3เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม ประโยคสัญลักษณ์นะคะเมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วเราจะทำการบวกเลยค่ะ3บวก3ได้เท่าไหร่คะ
16ค่ะ
3บวก3ได้ 6 1ไม่มีตัวบวกนะคะดึงลงมาคำตอบที่ได้ก็คือ16
16 3
แท่งนะคะอย่าลืมใส่หน่วยให้เขาด้วยนะคะ16แท่ง นี่คือการสร้างโจทย์ปัญหาจากตัวเลข
ค่ะ
ที่เขากำหนดให้มานะคะมีใครสงสัยอะไรบ้างคะ
ไม่มีค่ะ ครูคะ
ว่าอย่างไรคะ
เปิดหน้าไหนคะ
ไม่ต้องเปิดค่ะวันนี้หนูไม่ต้องเปิดหนังสือหนูดูและก็คิดตามไปตอบคำถามในสไลด์ที่คุณครูขึ้นให้หน้าจอโอเคไหมคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเปิดและไม่ต้องเขียนด้วยวันนี้นะคะคิดตามและก็ตอบคำถามให้ถูกต้องแค่นั้นนะคะ
โอเคค่ะ
เมื่อกี้ผ่านไปข้อที่1นะคะสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพ ข้อที่2สร้างโจทย์ปัญหาจากตัวเลขที่กำหนดมาให้ ต่อไปข้อที่3เราจะสร้างโจทย์ปัญหาจาก ประโยคสัญลักษณ์นะคะงงไหมคะ ไปช้าๆคิดตามไปช้าๆนะคะนนรวิทย์ สนใจที่หน้าจอนะครับไม่ต้องถามใครนะถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะทำได้ด้วยตัวเองนะคะข้อที่3จะสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ประโยคสัญลักษณ์กำหนดมาให้ว่า17บวก2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราจะสร้างได้อย่างไรนะคะ มาดูที่ประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ตัวตั้งคือเลขอะไรคะ
เลข2
ตัวตั้งตรงนี้คือเลขอะไรครับปิติ
7ค่ะ
17นะคะตัวบวกก็คือเลข
7 3
2นะคะเราจะสร้างจากประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้ ครูสร้างมาให้ดังนี้
8
มาดูสิ่งที่ครูสร้างครูสร้างว่า สมมุติชื่อว่าป้าง เวลาหนูสร้างหนูจะสร้างด้วยชื่อตัวเองก็ได้หรือชื่อใครก็ได้นะคะ ครูสร้างจากประโยคสัญลักษณ์ว่าป้างเลี้ยงปลาทอง17ตัวไหมคะ17ตัวนี้ก็ได้มาจาก ประโยคสัญลักษณ์ก็คือตัวตั้งนั่นเองนะคะป้างเลี้ยงปลาทอง17ตัว ออกลูกเพิ่มอีก2ตัว นะคะเนื่องจากเป็นเครื่องหมายบวก ออกลูกเพิ่มอีก2ตัวเห็นไหมคะ2มาจากตัวบวก เสร็จแล้ว ได้ตัวตั้งและตัวบวกแล้ว อ่ะมาดูข้างล่างป้างมีปลาทองรวมกี่ตัว นะคะ
19 ตัว 19 ตัวค่ะ
ยังไม่ต้องหาคำตอบก่อนนะคะเมื่อสร้างเสร็จแล้ว
เออ เขาประกัน
ขั้นตอนต่อไปก็คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์
เลยเลยตะกี้
เขียนได้ ดังนี้ นะคะ จากโจทย์เลยไหมคะ
คิดไปกันแล้วเราเป็นข้ามมันเดียวใช่ไหม
ประโยคสัญลักษณ์เหมือนกันไหมคะ
เดี๋ยวข้ามอยู่กันแล้ว ก็คิดตามไปกันแล้วกู
เหมือนกันนะคะ17 บวก 2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม
หน้าจอแบบ
เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วหาคำตอบโดยการนำ17มาบวกด้วย2
เลย
17บวก2ได้เท่าไหร่คะ
19ค่ะ
9
19ค่ะ
ใส่เลยค่ะ19ปลาเราเรียกเป็นอะไรคะ
ตัว
เรียกเป็นตัวอย่าลืมใส่ด้วยนะคะคำตอบก็คือ19ตัวคำว่าตอบตรงนี้เขียนด้วยตัวเลขไทยนะคะ19ตัวนี้คือคำตอบที่เราได้
ค่ะ
นะคะ ผ่านกันไปแล้วกับการสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพ จากตัวเลขที่กำหนดมาและจากประโยคสัญลักษณ์ มาดูต่อในข้อที่ 4นะคะ มาดูนะคะ ให้เราเติมตัวเลขมาดูข้อที่1ครูให้มาแบบนี้
1 บวก
นะคะมาดูข้อที่1ตัวตั้งยังไม่มีตัวบวกก็ยังไม่มีแต่มีผลลัพธ์มาให้แล้วนี่คือผลบวกผลบวกคือ15เราจะต้องแยก15ให้เป็น2จำนวนนะคะ แยกได้อย่างไรบ้าง ครูแยกตัวตั้งมาให้เป็น12 12 บวกอะไรเท่ากับ15คะ
10 บวก 5 3 3ค่ะ
บวก3
3
ได้แล้วนะคะในรูปของประโยคสัญลักษณ์มาแล้วได้ว่า12บวก3เท่ากับ15เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหา นะคะ สร้างได้อย่างไร สร้างแบบนี้ได้ไหมคะ ฉันมีดินสอ12แท่ง พี่ให้อีก3แท่ง ฉันมีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง
5แท่ง
ได้ไหมคะ
15แท่ง
เราไม่หาคำตอบก่อนนะคะเราแค่สร้างโจทย์ปัญหาในหน้านี้ครูให้หนูแค่สร้าง นะคะต่อไปอีกสักข้อหนึ่ง
สาม
ที่สอง ตัวตั้ง
สอง
และตัวบวกยังไม่มี คำตอบก็คือ15เหมือนเดิมทำ15นี้ให้ได้เป็น2จำนวน ใครจะสร้างให้ครูได้บ้างคะ แยกไว้อย่างไรได้บ้าง
หนู 10
10บวก 5ก็ได้
ฮะ
8 บวก 7ค่ะ
อะไรได้อีกคะ
เป็นเด็กผู้หญิงคนนั้น
11บวก4ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะค่ะไม่ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
เออ
5ก็ได้
นะ
11บวก4ก็ได้คำตอบเหมือนกันก็คือ15
8 บวก 7ค่ะคุณครู
ได้เหมือนกันนะคะครูกำหนดว่า11 11บวกด้วยอะไรเท่ากับ15คะ
4 บวก 4 ค่ะ
ดู
4 ค่ะ
อะไรดี
บวก 4ค่ะ
บวก
4ค่ะ
มาดูค่ะเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วโอเคนะคะเราได้11บวก4เท่ากับ15ต่อไปจะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก ใครจะเป็นคนสร้างข้อนี้ยกมือด้วยค่ะ ใครจะเป็นคนสร้างนี้คะ
เอ็ดและสอง
ใครอยากสร้างให้เพื่อนฟังยกมือเลยค่ะ
หนึ่ง
โอ้โหดีอยากเห็นผม แต่ได้กันอยู่
คุณครูเรียกนะคะคนที่เปิดไมค์อยู่มีไหมคะ เล่นปิดกันหมดเลยน้องเพลง สิริวัล จากข้อที่2 11บวก4เท่ากับ15หนูจะสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการบวกอย่างไรดีคะ ใช้ชื่อตัวเองก็ได้นะคะ สร้างอย่างไรดีคะ หายไปแล้วน้องเพลงโชกุนบ้างสร้างอย่างไรดีครับ
ฉันมีมะม่วง10 ผล แม่ให้อีก11 ผล
เอาใหม่อีกครั้งนะคะฉันมีมะม่วง
ฉันมีมะม่วง11 ผล
ครับ
แม่ อีก10 ผล
แม่ให้อีก4ผล ต่อไปค่ะ ฉันมีมะม่วง
ฉันมีมะม่วงกี่ผล
ทั้งหมดกี่ผล
ทั้ง ผล
โอเคแบบนี้นะคะเก่งมากค่ะ ใครจะสร้างอีกบ้างคะมีไหม กัปตันบ้างกัปตันครับหนูสร้างโจทย์ปัญหาให้คุณครูฟังหน่อยครับ จากข้อที่2เมื่อกี้ ได้ไหมลูก
คุณครับหน้าที่อะไร
ดูในสไลด์ของคุณครูเลยค่ะข้อที่2นะคะจากที่ครูกำหนดให้11บวก4เท่ากับ15สร้างเป็นโจทย์ปัญหาการบวก ใช้ชื่อตัวเองก็ได้
คุณครูครับ
เดี๋ยวลูกไม่ต้องถาม
สร้างว่าอย่างไรครับ
หน้าที่อะไรอะ
ดูในสไลด์นี่
ในสไลด์ค่ะไม่มีในหนังสือนะคะ
โอเค เพิ่งได้มาขอโทษนะคะ เอาลูกดูไปก่อนเดี๋ยวค่อย
คุณลนิดคุณลนิดคะสร้างจุดปัญหาการบวกสักข้อหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะสร้างว่าอย่างไรคะ
ฉันมียางลบ11แท่ง
ยางลบใช้เป็นก้อนนะคะเอาใหม่ค่ะฉันมียางลบ11ก้อน
ฉันซื้อเพิ่มอีก4ก้อน
ค่ะ
รวมทั้งหมดฉันมียางลบกี่ก้อน
โอเคเก่งมากค่ะคุณลนิดสร้างว่าฉันมียางลบ11ก้อนซื้อเพิ่มอีก4ก้อนฉันมียางลบทั้งหมดกี่ก้อนเก่งมากค่ะใครอีกจะสร้างอีกบ้างคะเกวลิน เกวลินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคสร้างว่าอย่างไรดีคะข้อนี้
ฉันมีแอปเปิ้ล11ผล
ค่ะ
แม่ให้อีก4ผล ฉันมีแอปเปิ้ลทั้งหมดกี่ผล
โอเคเก่งมากค่ะเกวลินสร้างว่าฉันมีแอปเปิล11ผลแม่ให้อีก4ผลฉันมีแอปเปิลกี่ผลนะคะเอาเก่งมากเริ่มเก่งแล้วอีกสักคนหนึ่งปิติพัฒน์
ครับ
สร้างให้คุณครูฟังหน่อยครับ มีอะไรก็ได้จากตัวเลขข้างบนค่ะ
เฮ้ยลงเห็นไหม
ได้ไหมครับ
กินน้ำมัน
กินน้ำมัน
ปิติมีดินน้ำมัน11ก้อน ต่อไป
คือมีกี่ก้อนอ่ะ
ซื้อเพิ่มอีก4ก้อนได้ไหม
หลวงพ่อพูดไงอยากพ่อดูเว้ย
รวมเป็น ประมาณ 4 ก้อนนะคะประมาณนี้ นะคะ มาดูของคุณครูคุณครูสร้างแบบนี้นะคะก็เหมือนกับของน้องแค่เปลี่ยน ชื่อหรือว่าจะซื้อเป็นอะไรก็ได้เห็นไหมคะคุณครูสร้างว่าแม่ซื้อปลา11ตัวซื้อไก่4ตัวแม่ซื้อปลาและไก่รวมกี่ตัวนะคะเราจะสร้างอย่างไรก็ได้นะคะจากตัวเลขข้างบนแต่เป็นโจทย์ปัญหาการบวก นะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกมีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใครคิดว่าสามารถทำแบบฝึกหัดได้แล้วถ้าโจทย์กำหนดมาให้ในลักษณะนี้ยกมือเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เก่งมากเลยนะคะในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะเราก็ทำเหมือนกับการแก้โจทย์ปัญหาแต่การสร้างเราแค่กำหนดโจทย์ขึ้นมาเองนะคะจากรูปภาพจากตัวเลขหรือจากประโยคสัญลักษณ์นะคะที่เขากำหนดมาให้นะคะถามว่าวันนี้หนูเปิดหนังสือหน้าไหนนะคะหนูเปิดหนังสือไปที่หน้า101ค่ะ101ค่ะ ได้เวลาเปิดแล้วนะคะในหน้าที่101นะคะจะเป็นแบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะ ทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่5นะคะเป็นแบบทดสอบท้ายหน่วยมีทั้งหมด10ข้อนะคะ10ข้อนี้ให้เราทำเป็นการบ้านนะคะเรากากบาทนะคะข้อที่ถูกต้องนะคะอ่านดีๆนะคะอันนี้ครูเก็บ
ค่ะ ค่ะ
ท้ายหน่วยนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วหนูก็ถ่ายภาพและก็เพิ่มลงไปในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะในหน้าที่101และ102นะคะมีทั้งหมด10ข้อนะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะในหน้าที่103หน้าที่103ทำอะไรนะคะเราต้องชอบแน่ในหน้าที่103ทำอะไรคะ ระบายสี
ระบายสีเอาเลขมาบวก
ชอบแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการระบายสี การระบายสีตรงนี้นะคะ จะเป็นการทบทวนความรู้เรื่องการบวกนะคะ เวลาเราทำอย่างไรนะคะเขาให้ผลบวกมาแล้วว่า ผลบวกเท่ากับ 12 ระบายด้วยสี ดำผลบวกเท่ากับ 13 ระบายด้วยสีเหลือง เราก็มาบวกตัวเลขนะคะ มาบวกกันก่อนนะ หาคำตอบไว้ก่อนเลยว่าแต่ละช่องเป็นตัวเลขเท่าไหร่ แล้วก็เขียนไว้ จากนั้นมาดูค่ะ ว่าผลรวมเขาให้เราระบายสีอะไร เราก็ไประบายตามที่เขากำหนดมาให้ และจะมาดูกันว่าในหน้าที่ 103 เมื่อระบายเสร็จแล้วจะเป็นภาพอะไรนะคะ มีความสวยงามแค่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านนะคะ กี่หน้าคะ
สามหน้าค่ะ
สามหน้าค่ะ
101 102 เป็นแบบทดสอบท้ายหน่วย และในหน้าที่ 103 เป็นการระบายสีภาพนะคะ โอเคนะคะ ตามหน้านี้ โอเค สำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ มีใครสงสัยอะไรจะถามครูบ้างไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะ
ค่ะ
เข้าใจหมดแล้ว วันนี้ใครเข้าใจหมดแล้ว เข้าใจคิดว่าสามารถทำแบบทดสอบได้นะคะ แล้วก็สามารถสร้างได้แล้ว ขอหัวใจรัวๆมาให้หน่อยค่ะ โอเค น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้เข้าใจหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็ขอจบการสอนในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ